สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเต่างอผู้หากินหมานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาพี่น้อง ราคางัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม 2568 พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มื้อนี้งัวเข้าหลายนะครับ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีและก็วันอาทิตย์ครับ มีทั้งงัวทั้งควายครับ อยู่ในเส้นบรบือ นาเชือกนะครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปทางนี้นะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศการซื้อขายครับ โอ้ มื้อนี้งัวเข้าหลายนะครับพี่น้อง งัวเข้าหลาย งัวควายเข้าหลายครับ ได้ยินแต่พ่อค้าแม่ค้าว่า ตอนนี้บ่แม่นราคาเก่าแล้วเด้อว่านะ <laughs> พี่น้อง ราคาน่าจะดีขึ้นครับพี่น้อง เอา บ่เสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งราคากันเลยครับ ย่างเลาะมา วันอาทิตย์หลายกว่านี้ประมาณสองเท่าเลยนะพี่น้อง เป็นตลาดชุมชนที่ โอ้ สายเนื้อ สายเนื้อ สายผู้ของผู้ใดครับตัวนี้ โอ้ ตัวผู้หล่อ ผู้หล่อของผู้ใดเนาะครับตัวนี้ ตอนครับ ผู้หล่อของผู้ใดครับ บ่มี บ่รู้เจ้าของเนาะ อ๋อ เอาพี่น้อง เจ้าของบ่อยู่ น่าจะขายกันแล้ว เอา เห็นผู้น้อยตัวเดียวพี่น้อง เห็นผู้น้อยตัวหนึ่ง ของไผพ่อนี่ ของพ่อติ ขายกันแล้วติ ขายกันไปติ จักบาทละพ่อ แดงๆ หน่อยๆ นี่ โอ้ 6,500 โอ้ ตัวผู้เนาะ ตัวผู้ตัวดีนะพี่น้อง 6,500 โอ้ หนังหนาดี อ่ะ 6,500 บาท เออ เป็นแม่ แม่ต่อได้เนาะ
ครับผม
แม่มันไปไสล่ะครับ
แม่ไปนำผู้บ่าวเวียดนามเหรอครับ
อ๋อ แม่ไปนำผู้บ่าวเวียดนาม 6,500 บาท ตัวดีพี่น้อง หนังมันหนาดีครับ อ๋อ เป็นหนังหนาดีครับพี่น้อง
ขายกับมีเหรอครับ
หม่องขายมีดอกเนาะ
ครับผม
ฮ้องไป 6,500 ครับ อ่ะ สำหรับผู้ที่อยากได้เอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง 6,500 บาท น้อยๆ นี่จักบาทพ่อ มื้อนี้
13,500
13,500 ครับ สายผู้สายขุน 10,500 บาท สูงประมาณ 120 นะครับ บักแดง บักแดงนี่ 9,000 บาท อ่ะ 9,000 บาท ก็คือเลี้ยงงัวแบบนี้พี่น้อง มันก็ราคามันก็เพิ่มมูลค่าไปข้างหน้าพี่น้อง มันเป็นงัวหมื่นกว่า 20,000 30,000 พุ้นละครับ ก็เลี้ยงใหญ่ 2 ปี 3 ปีครับ 9,000 บาทต่อได้ ตัวนี้ก็ 13,500 ตัวนี้ 6,500 <laughs> แต่เหลือตนศาสตร์พี่น้อง เลี้ยงไปเอาบุญนะ มีหม่องเอาอยู่เนาะ
ครับผม
พี่น้องเอา ต่อเอา ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
062
062
513
513
8244
8244 พ่อหยังครับ
ห้อยจ้อดอนหวานครับ
พ่อจ้อดอนหวานเนาะ
ครับผม
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ โชคๆ หมานครับผม สวัสดีครับผม พี่น้อง นี่สายเนื้อสายขุนพี่น้อง นี่ตัวผู้ 9,000 เดี๋ยวตัวไหนมาน้อ ควายก็มีนะพี่น้องควายก็มีแม่ลูกโคมงามๆก็หลายโคมอยู่เด้อครับแม่ลูกโคมงามๆหลายโคมอยู่ โอ้ สายเนื้อครับพี่น้องสายเนื้ออ้วนๆสวยๆมื้อนี้แดดดีแห้งครับพี่น้องมื้อนี้แดดดี ครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายกันต่อรองราคา
ประตูคอกออกประตูคอกคนว่าสิปิดคอก
พ่อแหล่ได้ตัวไหนมา
บ่ได้มาหลายอยู่ครับผมหา
โอ้แม่แดงๆของพ่อใดนะ ของพ่อแหล่ติ
แม่น
ปาดมันท้องบ่เนี่ย
ช่อง
ฮะ
ขายแล้ว
พ่อขายแล้วติ ขายแล้วพี่น้องโอ้มาไทยบ่ทัน
แม่นี่ก็ท้องอยู่แต่ว่าตรวจอันนั้นตรวจแล้ว
ตัวงามพี่น้องนะ
อันนี้ก็ห้อง30,000
ตัวแดงดี ตัวนี้ห้องบาทพ่อ
ห้อง30,000
30,000เป็นสายเนื้อเนาะ ครับสูงประมาณ 145ว่าทองบ่ต้องตรวจเนาะห้อง 30,000 ตัวนั้นขายไปบาทพ่อ
ก็ว่าท้องแหละแต่ว่าท่านได้ตรวจ ครับว่าท้อง6 เดือน ขาย30,000
30,000พี่น้องขายแล้วครับ30,000เพิ่นว่าทองแล้ว
ท้อง6 เดือนละมั้งตรวจ
ทอง 6 เดือน
แล้วอยู่ตัวดีก็ไปซื้อกับตัวดีคือเก่า
โอ้สวยพี่น้องเนาะ โอ้ยเหมือนกำลังลงรถมามีแต่ตัวงามๆพี่น้องตัวได้อีกพ่อ
นี่
นี่บ่
สามตัวเนี่ยกัน
แม่คงโค้งงี้เนี่ยสูง150บวกจักบาทพ่อจังซี่
23,000
23,000 บาทครับเป็นแม่วัวใส่150บวก 23,000เอามาแต่ใส่อีกแล้วมื้อนี้
ลงรถมาบางหันละ
เอาแต่ลงรถมาเมื่อกี้ <laughs> โอ้มีแต่ตัวใหญ่
เป็นแม่สาวสองแม่
แม่สาวสองแม่จักบาทพ่อ
แม่หนึ่ง สองแม่นะห้อง38
สองแม่ห้อง38อ่ะห้องตัวละ19,000ครับพี่น้องตัวละ19,000ครับ38,000ตัวนี้23,000ตัวนี้30,000เนาะตัวแดงนั่นขายแล้วนี่พี่น้องกันตัวมันงามมันก็ขายได้ไวพุ่นละ ครับพี่น้อง
ว่าตรวจท้องแล้วมันก็เลยจังซื้อ
อ๋อรอตรวจทองก่อนเนาะ
ตรวจท้องอีกแล้วมั่นใจว่าท้อง
อ่ะพี่น้องมึงแดงแดง กันทองอีหลีจึงเอากันพี่น้องนี่30,000 บาทมันแดงอีหลี สุดยอดเลยความแดง <laughs> เป็นทองสองนี่เนาะ พี่น้องตัวนี้30,000ครับพี่น้อง
นุ่มไข่แล้ว
นมไข่แหละฝากเบอร์โทรได้ป่ะ
084
084
227
227
3238
3238เนาะ
พอแหละแม่พูดกันทละวิชัยครับ
พ่อแหล่แม่พูนกันทรวิชัยมหาสารคาม โอ้คนหลายเลยพี่น้อง
ไปวุ่นวายกับงัวเพิ่น
<laughs> มาละพี่น้องโอ้ตัวแดงๆเนี่ยตัวแดงๆนี่ก็งาม ตัวแดงนี่ก็งามนะพี่น้อง อ่ะ โอ้แต่ว่าง่วงมันหลายก็ยางยากแน่เลยพี่น้องเดี๋ยวหาหม่องไปหม่องมาก่อน นี่ตรงงาม พี่น้องยางมาพองัวงามครับของพี่มารวยครับมารวยวัวงามพี่น้องแม่ใส่ใหญ่เลย สูงยาวครับพี่น้องสูงยาวโอ้ ยาวบ่ยาวธรรมดายาวใหญ่พี่น้อง ท้องบ่
ท้อง4 เดือนครับ
เอาท้อง4 เดือน
ครับ
ท้อง4 เดือนท้องแรก
ท้องแรกครับ
โอ้ตึงยาวตึงใหญ่
ลูกสาวKF31
ลูกสาว KF31
2 ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือน
ครับท้องกับแม่แมนครับ
ใบหลอดครบ ท้องก็ได้ครับ
ท้องกับ CT 31/1
TT 31/1เนาะ
4 เดือนครับ
เป็นพอนอกเนาะ
ครับ
สูง150กว่าเนาะ
160ครับ
160ไปเลยพี่น้อง
ครับครับครับ
เบิ่งแม่สาวทองแรก
ประกัน158เอา
ประกัน158เปิดราคาตัวใดบ่เนี่ย
57,000ครับ
57,000 บาทสาวทองแรก
ครับ ครับ
ใส่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องอ่ะ
กกหางสัมฟ้ามือเลยโอ้โหจนเชือก
ไปหมักงัวใหญ่พี่น้องไปหมักงัวใหญ่เฟรมใหญ่ครับเปิดไว้57,000 บาทนะครับ นี่ครับ เป็นแม่สูง160ครับโอ้ยาวใหญ่ดีครับของเพื่อนอีหลีพี่น้องเบิ่ง โอ้เรียบตรงงามเนาะ พี่น้อง57,000ต่อได้เนาะ
บรรทัดหลังตรงเลยครับกกหางใหญ่หางแย่
โกหางใหญ่ลำตัวยาวพี่น้องมึงสูง160มึงของงามกันพี่น้องมึง โอ้ ว่ามันเลือดร้อย <laughs> ว่ามันเลือดร้อยเอา57,000ครับต่อรองได้
เอกสารมีนะครับไม่ได้เอาลงมาจากหน้ารถครับ
เอกสารครบ อ๋อ เอาฝากเบอร์โทรนะครับพี่มารวย
093
093
605
605
0495
0495เนาะ
ครับมาเลยว่างามครับ
พี่มารวยครับผมสวัสดีครับผม พี่น้องบรรยากาศกระสือไก่ห้อยเดียวเดี๋ยวตัวไหนมา เอาเป็นแม่สาวเนาะ โอ้หุ่นดีหุ่นดีพี่น้องสำหรับเป็นแม่บอกได้เลย ขายาวดี ตัวนี้ลูกไผ่ลูกไผ่ตัวนี้
ลูกพี่เอาโรโจครับ
VL Rojo จักเดือนแล้ว
ตัวนี้9 เดือนครับ
9 เดือนราคาอยู่ที่
17,000ครับ
17,000 บาทพี่น้องเอาใครอยากได้แม่สาวสวยๆเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ 17,000สูงประมาณ130กว่าเนาะ
แม่นครับ
17,000ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้
ตัวนี้แม่นเตะ
เป็ดแม่นครับ
สายขุนเตะ
สายขุนครับ
สายขุน
13,000พ่อครับ
ตัวนี้ 13,000พ่อ ตัวนี้ 13,000 บาทตัวผู้พี่น้องตัวผู้ 13,000นะครับตัวผู้ 13,000ตัวสาวน้อย 17,000ฝากเบอร์โทรได้ครับผมหอยดิว
667
061 667
972
9720หอยดิววัวงามพี่น้องอำเภอเมืองมหาสารคามครับสำหรับคนที่อยากได้ ตัวผู้ตัวแม่มีเบิร์ดครับพี่น้อง แม่ลูกของไผ่น้อนี่
ผมนี่แหละ
อ๋อ ก็ไงหมอลำบ่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ซื้อและติซื้อและติ
เรานั่นละครับ
โอ
ขายเขาขายเขา
้ ขายคือเก่า ลูกมันคือตัวดีแท้เอาไล่มาเบิ่งได้บ่
รอได้ลูก
ไล่มาให้พี่น้องเบิ่งอ่ะพี่น้องไผอยากได้ตัวผู้ อนาคตพอพันรอพี่น้องโอ้ตัวดีตัวดี เอารอสุดในสนามมื้อนี้แล้ว อ่ะ พี่น้องเอาลูกมาแล้วครับพี่น้องลูกมาแล้วอ่ะ ลูกเพิ่นแอบอยู่ครับพี่น้อง มาบักหลามา นี่ครับลูกเพิ่น แม่ลูกเนาะหมอลำเนาะ ตัวดี ลูกรอดี ลูกแรกผมเนาะแม่สูง150 150บวกราคาเท่าไหร่ครับเปิดไป
เปิดไว้อยู่32,500 บาท
32,500 บาทพี่น้อง โอ้ พี่น้องมันบ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้องซื้อแนวนี้เพราะว่าลูกมันก็เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้ ก็เบียดเนื้อเนาะตัวละ10,000กว่าบาทเองพี่น้องนี่32,500คมนี่น่าสนใจนะครับพี่น้อง
เปลี่ยนเนี่ยครับ
นี่ สูง150กว่าแม่ลูกแรก ฝากเบอร์โทรด้วยครับหมอลำ
098
098
112
112
7829
7829ครับหมอลำตีวัวงามอำเภอยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามพี่น้องไปสนใจโทรสอบถามได้เลยครับ โคมนี้ 32,500 บาทครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายนี่น้อง โอ้ งัวกันหลายพี่น้องคนซื้อคนขายการซื้อการขายพี่น้องมึง พี่น้องย่างมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องเห็นมันอ้วนครับพี่น้องเอาหาเจ้าของของพ่อสิครับ มันท้องบ่ บ่ท้องเนาะโอ้แต่ว่าบางคน เป็นสายเนื้อเนาะเป็นงัวมันล่ะพี่น้องเอาบางคนหรือมือใหม่เขามาสนามครับอาจจะบ่รู้พี่น้องเห็นมันท้องใหญ่ๆจังซี่ รูใส่ต่อเอาเลยพี่น้องจริงๆมันเป็นงัวมันนะครับเพราะว่าเก่ามันว่าเป็นงัวมันครับลักษณะงัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่พ่อเปิดไว้ จะบาทครับตัวนี้ 27,000 บาทเนาะ27,000 บาทเป็นงัวดูกหมูตันๆพี่น้อง ผมก็ว่าเป็นงัวทองพี่น้องกันมาบอกกันนะมันแต่ว่าเฮาเบิ่งสังเกตนมพี่น้องนมมันน้อยๆนึงครับ นะแสดงว่าบ่เคยมีการ มันธรรมชาติอ๋อ 27,000 บาทพี่น้องนี่สังเกตหัวนม นมมันน้อยมากเลยครับตัวนี้ แสดงว่าบ่เคยมีลูกมาก่อนแต่มีลูกอะนมมันก็สิย่านพี่น้องนมมันย่านมันถึกดูดครับมันจะมีร่องรอยการดูดครับ นี่ครับตันดีครับ 27,000ฝากเบอร์โทรได้พ่อ มีเบอร์โทรบ่
093
093
298
298
9117
9117เนาะพ่อยังครับผม พ่อยังครับ
ขอบพ้นครับ
ขอบพ้นเนาะครับขอบคุณหลายๆที่ชมมานครับผมสวัสดีครับ พาพี่น้องเบิ่งราคางัวโซนนี้ครับพี่น้องโอ้เป็นแม่ลูก ลูกแม่กับแม่ลูกลูกผู้ได้พี่น้องสองคมของหอยแก้วบรบือ แม่ขาวกับลูกผู้เนาะ อันนี้คมหนึ่งนะพี่น้องคมแม่ลูกลูกแม่ หอยแก้ว หอยแก้วครับราคาเท่าไหร่ครับ คมนี่
แม่ลูกแม่นี่ 21,500 ครับ
21,500 บาทเนาะแม่ลูกลูกตัวเมียแต่ว่าสนใจโคมนี่พี่น้อง ตัวลูกผู้นี่ไหมแม่ขาวลูกแดง
อันนี้แม่ลูกแม่
ครับ
อันนี้ลูกปูโล
อันนี้ลูกผู้รอจักบาทลูกผู้รอ
ลูกปูโลว่า35,000ครับ
30,000กับอีก500 บาทนะพี่น้อง
แม่ได้ลูกแล้ว
อ่ะ
ตัวท
ตัวสอี่งมั้ง
สองในท้อง
ตัวสองในท้องอันนี้ลูกแรกบ่
ครับ เด็ก
แม่ทับไป
ครับแล้วได้เดือนสิเข้า2 เดือนแล้วครับ
แม่ทับที่2 เดือนละพี่น้องไปรุ่นเอาซื้อ 2รุ่น 3 30,000กับอีก500เนาะ
แต่พอท่านได้ตรวจท้อง ครับผม
โอ้ตัวนั้นบ่แม่น
โอ้แม่นี่คืนเด้อ
แม่นี่คืนนะครับพี่น้อง20,000เท่าไหร่ก่อนนี่1,500 21,500คมนี่30,500
21,500
บาท ยกคู่เลยพี่น้องยกคู่เลย ครับนี่
ว่าพอเดียวกัน
อันนี้ก็ถึงตัวละ10,000พี่น้องอันนี้ก็ถึงตัวละหมื่นกว่าเพิ่นมาจากคอกเดียวกันเนาะ โอ้พี่น้องแต่ว่าแม่ขาวยังมาใจลูกแดงงามเหมือนแต่พี่น้อง โอ้นายทับหลอดเนาะ ทับช็อกโกแลต
ครับ
อ๋อ
ลูกช็อกโกแลต
ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้ฝากเบอร์โทรได้ห้อยแก้ว
062 493
062 493
8689ครับ
86
89
89เนาะห้อยแก้วบรบือมหาสารคามขอบคุณครับผมพี่น้องสวยนะครับพี่น้องคมนี่21,500คมนี่30,500
ครับผม
บาทครับพี่น้องเป็นแม่ลูกราคาต่อรองได้ ขอบคุณครับ ไอ้ตัวไหนมานอกวันนี้ นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง งัวแม่ลูก งัวงามตัวนี้งัวงามบ่ค่อยมีนะครับงัวงามหัวโลนสวยๆนี่บ่ค่อยมีครับส่วนมากก็เป็นงัวสายเลี้ยงทั่วไปพี่น้องแต่ว่ายางมาไม่เห็นโคมนี่ครับพี่น้อง ของไผน้อครับโคมนี่ กำลังต่อรองราคากันพี่น้อง แม่มันหลอนพอสุดครับของพ่อสุดตินี่ ของไผน้อครับพวกนี้
ผมเนี่ย
เต้เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมได้แม่ลูกมาเต้
แมนครับ
โอ้แม่ลูก บ้านลูกแม่ก็สดดีแท้ ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ เบิ่งแม่ลูกขับงามๆเลย ลูกไผครับพ่อนี่ตัวนี้ ลูกเรดกัน โอ้ แม่เป็นของ CY096 ลูกสาวเรดกัน จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น2 เดือนกว่าใบหลอดมีบ่ตัวนี้ เอกสารใบหลอดมีครบเนาะ แม่สูง150เลยเนาะ50กว่าเลยเจ้าบาทครับครบนี่
ผมนี่เปิดไว้49
49,000 บาทพี่น้องตะกี้แต่แม่ทองกับ 7-8 หมื่นมาเนาะ เดี๋ยวนี้แม่ลูก49,000ต่อรองได้ครับพี่น้องลูกสาวเรดกันสวยๆครับ ไปอยากได้เป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับพี่น้อง สดดีครับสดดีลูกสาวก็งาม 49,000 บาท พี่น้องสวยดีนะครับครบนี่ เด็ดมาคมเดียว
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
084
084
770
770
9057
9057ของห้อยได้ครับ
ห้อยอึ้งบ้านบมครับ
ห้อยยังก็
ห้อยอึ้งบ้านบมครับ
ห้อยอึ้งบ้านบ่มเนาะบ้านดอนบ่มนี่เต้
แม่น
ดอนบ่มสารคามนี่เนาะ พี่น้องสวยนะครับพี่น้องครบนี่49,000 บาทครับสวยๆเลย โอ้แดงดีหนาดี สดดีเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับจากโชว์มานครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เนี่ยไทยบ้านกับเขามาหาเลือกซื้อนะครับพี่น้องนี่ไทยบ้านมาหาเลือกซื้อ น่าจะเป็นง้อของพ่อสุดครับ พ่อสุดเจ้าบาทพ่อเจ้าบาทเนี่ย
ตัวนี้
มันเป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกท้องเนี่ย
อ๋อมีแต่แม่มัน
เออท้อง
อันนั้นลูกมันลูกตัวแม่
แม่น แม่ลูกตัวแม่แม่น
แม่ท้องอีก เจ้าบาทแล้วครับ
การเปิดไว้28
28,000ครับพี่น้องนะลูกสาวนะครับพี่น้องลูกสาวตัวนี้นะครับ ลูกสาวตัวนี้แล้วก็ แม่ตัวนี้โอ้แต่ว่าให้ลูกงามนะพ่อเนาะ แม่ลูก28,000ถึงตัวละหมื่นกว่า
อันนี้35 ท้อง5
อันนี้แม่สาวทองแรกเกัน
เดือน แม่น
35,000พี่น้อง35,000เป็นงัวสาวนะครับพี่น้องงัวสาวทองแรก35,000 บาท ของพอสุดกับ บาทโศกพารา สูงประมาณ150บวกลบนะครับตัวนี้ ตัวนี้ท้องเดือนพ่อ
20,000
ท้อง5 เดือน ท้อง5 เดือนครับ35,000 บาท โอ้กบนี่ก็น่าสนใจพี่น้องโอ้มายืนงามดีแท้
นี่ของ
49,000อ่ะ
ตัวไหนทำเป็นจักร
เอาฟังนี่ก็มีติพ่อ ฟังนี่เป็นแม่ลูก <laughs> เปิดกำลังมาต่อรองราคากัน
ว่า 6,000 เลย บ่ว่า5,000ดิ เขาให้9500เลย
อ๋อแม่ลูก 21,500
เอางี้หลีเขาจะเอาตัวนี้ครับตัวนี้ใช้กันตัวนี้เขาให้31อ่ะ
อ๋อ
ตัวนั้นเขาให้10
ตัวนี้ก็สาแห่31,000แล้ว
ห้อง
<laughs> เอาพอสุดฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ห้องเจ้าเอ๋เขาให้จ่อกันเลยดี โอ้จ่อดิจ่อบักคักนี่ห้อง35ตัวนี้
<laughs> เออ
แม่ลูกอยู่พ่อ บ่
แม่ลูก
หันแม่ลูก31,500บางขาย
ตัวใดกับแม่ลูกโอ้แม่ลูก 31,500
แต่เขาจะ หันตาลูกมันมีเป็น
อ๋อ เอาพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เดี๋ยวลูกนะฮะ
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
081
081
พุ่นกับแม่นี่ห้อยคือไว้ใส่พุ่นนะ
เต้ เต้เอาบ่แม่นเบิดแล้ว
เออนั่น
ทางไหน
นั่นแม่
แม่สาวจะบาทพ่อ
แม่พุ่นแม่พุ่นแม่พุ่น
ครับผมจะบาทล่ะ
เออแม่พุ่น17
17,000ครับพี่น้อง17,000 บาทครับพี่น้องราคาห้องเพิ่นต่อได้อีกฝากเบอร์โทรได้พ่อ
081
081
047
047
6484
6484เนาะ
ผู้ใดได้งัวถือแล้วมาเอางัวน้ำท่วม
<laughs> งวดน้ำท่วมด้วย เอาขอบคุณหลายๆเชียวมานพ่อสวัสดีครับ เอามาเจอควายงามพี่น้องมาเจอควายงามตัวหนึ่ง สนามนี้ก็มีทั้งงัวทั้งควายนะครับ พ่อซักครับพ่อซักจากเปื่อยหน่อยครับพี่น้องพ่อซักพ่อซักบรบือ พ่อซักนี่ลูกไผ่พ่อ ตัวนี้ลูกไผ่เนี่ย หลานก้าวเจริญเนาะ จักเดือนเล็กปีแล้วพ่อ
ท่านได้น้องหรอกครับ
บ่ตั้งได้น้องเนาะประมาณ9 เดือน10 เดือน สูงกว่า420นี่แหละครับพี่น้อง จะบาทแล้วพ่อจะบาทล่ะ
ค่าไว้ว่า6,000ครับ
6,000นี่ 16,000โอ้พ่อสื่อครับพี่น้องมัน16,000ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ตัวหนาเลยพี่น้อง16,000ครับพี่น้อง ตัวงามหางสวยครับ ไผมักสายเลือดเก่าพี่น้องนี่เป็นว่าหลานเก่าของพ่อซักครับสวยๆเลยครับพี่น้อง16,000 บาทต่อได้บ่พ่อ ต่อรองได้เนาะ พ่อมีเบอร์โทรบ่ เบอร์ใดพ่อ
064
064
987
987
5031
5031เนาะอ่ะพ่อซักบรบือพี่น้องอ่ะ นี่สวยๆเลยครับพี่น้อง อู้งามงาม หนาดี พี่น้องอย่างมาโซนนี่เห็นคนมุ่งกันหลายๆพี่น้อง เบิ่งอย่างน้อนี่ ของไผ่น้อครับนี่เอาแม่หวานบ่ ของพ่อแหล่บ่
ของพ่อแหล่จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ปุ่นมาเขากล้อง
พ่อแหล่สวัสดีครับผมได้ตัวใดมามื้อนี้
ครับสวัสดีครับ ได้มา
แม่นเบิดเลยตินี่
จ้ายังนี่ล่ะยังนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อเอาสายเลี้ยงร้อยเลี้ยงเนาะ
จ้า
อันนี้แม่ลูกบ่
แม่ลูกจ้า
แม่ลูก
แม่ลูกจะบาทบ่
เปิดไว้35
35,000เนาะ
แม่ก็ผสมพันธุ์แล้ว
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่
แม่กับแม่ลูกกับแม่
เออ
พี่น้องแม่กับผสมเรียบร้อย อ่างดีเนาะ35,000พี่น้อง
เออ
ตัวใหญ่ดีเลย
เออ
สูง150บวกครับพี่น้องสูง 150 เลย
อันคู่นั่นกับตัวละ12,500
ตัวนี้แม่สาวเนาะ
แม่สาวนั่น
สองตัวตัวละ12,500
มาตัวไหนเรียกเอา
มักตัวใดเลือกเอาพี่น้องตัวละ 12,500อ่ะสวยๆเลยครับตัวแดงๆผูหน่อยผมพูดเลย
เออ
ของพ่อยายจัน
เอาไว้จันทร์แล้ว
อ๋อก็ขายไป
เอาไว้นี่เนี่ยยัง
อ่ะคนนี้ 35,000พี่น้องเบิดไปเบิดไป
นี่ยายนี่
ตัวใดครับ ตัวสูงๆนี่ติ
นี่ก็ท้องไงแล้ว
โอ้นี่ก็ท้องตินี่
ท้องเรียกเนี่ย6 เดือนแล้ว
โอ้ท้อง6 เดือนพี่น้องมันจอยไม่น้อยครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยง จะบาทพ่อ
ขาดน้ำเลี้ยง
จะบาทอ่ะ
เปิดไว้25,000
25,000โอ้ราคาเหนือพี่น้องเอาไปคุ้นเอาเชื่องดีเนาะ สูง150กว่า
150บวก
50บวก 25,000หรือจะเอาแม่ลูกผมว่าตัวนี้อาจจะทองได้พี่น้อง
ผมนี่35
35ต่อรองได้
ต่อรองในบดเมื่อ
ต่อรองได้เบิดมือขันบ่คัน ฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรกับ081 ครับ002
081 002
8939
8939เนาะพ่อแหล่บ้านดงเข่ง
25,000
อำเภอบรบือครับอ่ะพี่น้อง
เนี่ย ลูกมันขายไปแล้ว
สวย ลูกขายไปแล้ว <laughs> ลูกฉีกไปแล้วอ่ะพี่น้องแม่คมนี่35,000 35,000 บาทพี่น้องคมนี่ สองตัวนี้ตัวแม่สาวหน่อยพี่น้องตัวละ12,500 บาทพี่น้องตัวละ12,500นะครับ เนี่ยตัวละ12,500ครับเป็นราคาห้องกสิลดได้ครับป่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นสาวหรือทองเนี่ย
ก็ผสมได้20 มือพอดีครับ
ผสมได้20 มือเป็นแม่สาวหรือแม่
ครับผม เป็นเมสาวครับ
เป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
สูงหน่อยเท่าไหร่ครับตัวนี้ พ่อหันมานี่นะ หัน หันแบบนี่พี่น้อง โอ้งามพี่น้องแสง สูง150
50 บวก
เป็นแม่สาวผสมเรียบร้อย ราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคาอยาก28ครับ
อยาก28เนาะเป็นงัวแม่สาวมีหนังตัวใหญ่เอาราคาเหนือมันก็20,000กว่าเนาะ
ครับผม ครับผสมช็อกโกแลตไว้
พี่น้อง ผสมพอช็อกโกแลตใหม่สีแดงดีครับสดดีครับแต่ละคนที่อยากได้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะพี่น้อง28,000ก็เป็นราคาห้องนะครับพี่น้อง พ่อได้มาตัวเดียวครับ ได้มาตัวเดียวบ่
ได้มาสี่ครับเหลือสาม
โอ้สี่เหลือสาม
เหลือสาม นี่
อันนั้นแม่ลูกบ่
ครับผม
ลูกปู่ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
อ่ะขออนุญาต ขออนุญาตนี่เด้ลูกแม่มัน
ครับ
แม่กับแม่ลูกกับแม่ ราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคาว่า37ครับ
37,000
ครับผม
อันนี้บ่ต้องลุ้นเลยเนาะอันนี้เห็นโตแล้ว
ครับ
แม่ลูก37,000ได้พี่น้อง แม่ลูก37,000 บาท แม่มันทับไปเนี่ย
ยังครับยัง
แม่สูง150บวก
เป็นสัตว์มือนี้พอดี
ตัวใหญ่ 37,000 บาท
ครับเป็นสัตว์มือนี้พอดี
อันนี้28,000เนาะ พี่น้องมีแต่ง่วงงามใส่ใหญ่พี่น้องเอาราคาจับต้องได้ตะกี้ก็เป็นแสนแล้วพี่น้อง
เนี่ย
มันเป็นแม่มันสิขึ้นดิ
ครับขึ้น
มันแม่สิขึ้นดิสิขึ้นครบลูกครับพี่น้อง38,000ต่อรองได้
ตอนน้องได้ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
097ครับ
097
214
214
7001
7001
ครับ
ของพ่อยังครับ
อบต.เดชครับ
อบต.เดชเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆจุ๊บๆมานะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องง่วงงามเต็มใหญ่ๆราคาเกษตรกรครับ
คุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่น้องอย่างมาโซนนี่โอ้เห็นแม่ลูกขาวๆครับพี่น้องแม่ลูกขาวงามงาม ครับแล้วก็แม่ลูกแดงคมหนึ่งส่วนแม่นี่พ่อเพิ่นว่าห้องไว้17,000พี่น้องตัวนี้ห้องไว้17,000นะครับ เป็นแม่สาวหน่อยครับ17,000 บาทครับ ตัวนี้17,000 บาท ครับแต่ว่าอยากเบิ่งราคาไอ้ แม่ลูกโคมแดงๆกับโคมขาวๆนี่ ขายแล้วที่พ่อ
บอครับ
เต้โอ้มันลงมานี่คือใหญ่แต่พ่อ โอ้เจ้าบาทก็ครบนี่45,000ท้องไป ท้องแล้ว ท้องนี่4 เดือน45,000หัวโลน หันหน้ามาจังหน่อยได้ป่ะหันหน้ามา อ่ะพี่น้องมึง โอ้45,000สูง160พุ่นละ โอ้ หลบหลบหลบพี่น้องเอางัวงามงัวงามพี่น้องมึง45,000ท้องยี่เดือนแล้วพ่อ
4 เดือน
4 เดือนเนาะ อ่ะใส่ช็อกโกแลตไว้4 เดือนห้องไว้45,000โอ้ไปอยากได้งัวเฟรมใหญ่พี่น้องแนะนำเลยครับตัวนี้มันใหญ่อีหลี45,000ต่อรองได้เนาะ มันติดกระทบมาเนาะตัวนี้มันติดกระทบมาพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องมึง45,000ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
0801
0801 655
144
144เบิร์ดแล้วมั้งเบิร์ดแล้วเนาะ144เนาะโอ้โอ้พี่น้อง เอาพี่น้องเอาลบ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  โอ้มันตีส้นกันพี่น้องมันส้นกัน เอามาทางนี้พี่น้อง เป็นแม่สาว17,000 บาท ตัวใหญ่เนาะ มันติดกับหูเนาะติดสายหูมา
ว่าลูกบ่ติดนี่ขายยากเหรอ
เออ
ต้องมีลูกติด
เต้
30,000พอซื้ออยู่
โอ้ ไปแล้วครับพี่น้องมันตัวใหญ่
เลี้ยงได้แต่ว่าซื้อไป
พอหนวดตัวไหนของพอหนวดอ่ะ
ขายแล้วล่ะขายลูกมันยังแมวอ่ะ
ขายลูกขาวนี่นะ
แม่น
อ๋อมาที่นี่ ขายแต่ลูกพี่น้อง
เอานี่นะถ้า
เออเหลือแต่แม่มันเอาพ่อหมื่นเท่าไหร่พ่อ
17,000
17,000เป็นแม่สาวเนาะแม่สาวน้อยอ่ะพี่น้อง อ่ะนี่พี่น้องสูงประมาณ130ครับพี่น้อง สวยๆได้ตัวเดียวติพ่อ มีตัวเดียว บักเทิกหน่อยบาทจังสิ11,000 บาทอ่ะพี่น้อง11,000 บาทครับสายขุนสายบักเทิกหน่อยเอาไปจับสัตว์อยู่คอกก็ได้ครับสูงประมาณ110นะครับพี่น้องนี่10,000ตัวนี้17,000ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
093
093
107
107
5400
5400ของพ่อไอ้
พอคำจันทร์
พ่อคำจันทร์นะพ่อเนาะครับขอบคุณหลายๆชูหมานพ่อสวัสดีครับ
จะโตเมื่ออยู่ขอบเลย
อยู่ขอบผมมีพี่น้องโต45,000กำลังต่อรองราคากันพี่น้องนี่ครับบรรยากาศการซื้อขายงัวควายอยู่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่2ตุลาคม2568พี่น้องบรรยากาศก็คึกคักครับการซื้อการขายครับพี่น้องโตดีโตงามก็ ขายได้พี่น้องนี่กำลังต่อรองราคากันกับเพิ่นก็มีหม่องเอาของเพิ่นครับพี่น้องนี่สวยๆเลย ใหญ่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ